มาเม
สวัสดีค่ะ พี่น้องมาต่อกันเลยนะคะบัดนี้คลิปต่อไป โอ้ย แป๊บหนึ่งเด้อจ้า
เดินทางปลอดภัยด้วยพี่ก้าว
จ้า โอ้ยโทษเด้อถือยังกระเด้อไปส่งลูกชายขึ้นรถตู้บัดนี้คลิปนี้
มีหมดเลยเครื่องซักผงซักผ้าไปนอนห้องอ๋อเอามาแล้ว
เดี๋ยวไป
จริง
โอ้จะไปเหรอ
นั่นน่ะ
ไม่รู้สิ
ไปเร็วขับมอเตอร์ไซค์ไปไปซ้อมมอเตอร์ไซค์
ดูก่อน
เหม็นเข่า
เดี๋ยวต้องถามเจ๊ปอก่อน เดี๋ยวจะทักหา นี่ไงครูบี
โอเอกลับก่อนนะครับ
เออเอ้ย
แม่ปีมา
ลาแม่ด้วยนะครูบี
จำหนูได้ไม่ได้หรอ
นี่ไงครูบีที่บอก
ฮะ
ว่าไงคนเหนือไงนี่ไงครูบีที่ใส่หมวก
ใคร กลับแล้วนะครับ พ่อใหญ่โจพ่อใหญ่โจ กินไม่ได้ หนาผมคือไปยิ่งขนาดนั้นบอ
เอื่อย <laughs> พลทหารเนี่ยนะอุ้ยเย็บมาไล่กับเย็บสูงอะขนาดสูง170อ้ามไปส่งน้องเขาเจ้าอยู่รถตู้บ่
เอื้อย เอื้อยนี่ก็ได้มา คือเพื่อนเขามาส่งนำ
ฮะ
คือเพื่อนเขาให้เขามา
แบกเขาบอกให้ไปส่งแล้วรถตู้นั่นบ่ใจ อีแบกบ่ใจ นี่แน่ <laughs>
ว่าใจแล้วเอาของมาหรือยังเนี่ย
อุ้ยบอ
เอา
อยู่ไต่หลอกพาไปย่างก่อนเดี๋ยวปะ
ก็อยู่วงเดียวกันแหมร
บอพาไปเอาของก่อนเร็วเดี๋ยวย่างมาอีกไปย่างมารอบหนึ่ง
ถ ฮะ
มันเหลือบ่หลายดอก
ให้แบกซอยเป็นบ่
เออมันบ่ได้มีหยังเด้ล่ะอยู่หลอกเขาน่ะเหลือแต่บักฮกผ้าเช็ดตัวเมื่อนี้คือบ่ค่อยเห็นนางโชว์ว่ะ
ไปสู่
ซุมนางโชว์เขาเจ้าบ่ทันได้เลิกงานบ่เอ้ยเขาเจ้าเลิกงานแล้วล่ะแต่ว่า
บอกเขาไปส่งเร็ว
นั่นเออเออเออเฮ้ยของเขายังอยู่นี่อยู่เลย
บ่มีหยังจ้ะ
อีหญิงคือบ่มาเอาบ่ดีวะ
อันนี้ต้องพาไปซักเอาตรงนี้เนาะ
บ่ไปนำโลด เพราะปกติมันสิมาเอา
ซักข้อมือหมด
แม่นจ้างเขา
ค่าตัวคือเบิดก็เลย
บ่เบิดจ้างเขา จ้างเขาซัก แบเขาบอกให้ไปส่ง
ขอไปก่อน เพื่อนเขาจะซื้อกันอีกอ้ายมานี่
ฟ้าเขาแล่นหนีแล้ว
ไม่ถามมึงอะไรแน่
<laughs>
เห็นหน้าแฟนเก่ายังบ่เท่าปานใดเด้นออีหลีบ่นอ ไปฟังไปเพลงนี่
ฮะ ชื่อเพลงว่าหยังสิไปฟัง ชื่อเพลงหยัง ม่วนอยู่เดะ
มันขึ้นกับคนร้องมันขึ้นนำคนร้อง
โอ้ยเนาะ รถไอ้ฮอตกำลังไป
กลับแล้วนะคะ โอ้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 
เอามาสิ
เอามาส่งตรงนี้มันบอก เอาหน้าทีมเรามา เอานะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ่ไปนำกันติมื้อเนี่ย
บอจ้า
ไปนำไปนำจากมื้อแหน่
บอจ้าหนูขับรถมา ส่งทีมงานรถตู้ครับ รถตู้ลูกชาย
มันเห็นบอลทันไหมมัน
นอนใส่ลูกมื้อเนี่ย
ก็สิพู้นล่ะครับขับรถไปงานก็สิไปหาข้างหน้าคือกัน
ไปนอน กัน
ไปหาเอาข้างหน้าคือกัน โอ้ยอันนี้ก็จ้างเขาซักคู่มือเด้อจ้าไปแล้วบ๊ายบายเดินทางปลอดภัยนะคะทุกคน ไปกวดรถตู้คันนี้ก่อนนะ สบายเนาะ รถตู้คันนี้เนาะ สบายเนาะ ไปไสเบิด มาได้มาบ่ มาได้มาอยู่
แม่น เมี้ยนของมาแล้ว
โอ้ ก็จะเป็นน้องชูใจนะคะ น้องชูใจ น้องแบม เออ ลางเทื่อก็ขาดเด้ อ่ะ ก็สิได้เวลาไปรถเจ้าของแล้วค่ะ บัดนี้ เจ๊ปอมันถ่าอยู่รถแล้วบ่ อู้ รถตู้คันนี้ค่ะ ส่งลูกสาวอยู่ครับ สาวอุ๋งอิ๋งทางนั้นก็ดี โอ้ยเนาะ โลเหี่ยบ่ละ แป๊บหนึ่งเด้อครับพี่น้อง เอาพี่น้อง คลิปนี้บ่มีหยังครับ ก็มาส่งลูกชายลูกหยังกะ เอาไว้ส่ำนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อ ติดตามเพจให้หน่อยนะครับ เพราะว่าเปิดเพจมาแล้ว เผื่อจะขอทำได้นะ เพจขอทำตั้งแต่เดือนที่แล้ว พี่น้องเพิ่งได้ เพราะมันก็ เฮาก็ตามคิวเพิ่นเนาะ บางคนมันก็เฮ็ดได้ง่าย บางคนมันก็เฮ็ดได้ยากเนาะพี่น้องเนาะ เอาส่ำนี้ล่ะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าข้ามโฆษณานะครับ ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ที่เข้ามาซัพพอร์ต เข้ามาดู เข้ามาชมคลิป น่ารักมากทุกคนเลย สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ เจอกันคลิปหน้านะครับ นี่เป็นคลิปสุดท้ายของวันนี้นะครับ เราจะไปเจอกันอีกคลิปหนึ่งที่งานนะครับ ที่บางปู บ๊ายบาย ไปแล้ว